อันพระคุณแม่นับคณาเกินกว่า อยากหาไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้าเลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพ้นสักวัน คงเปลี่ยน คอยมันเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คง ชะแง อยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
หมดแล้ว นี่ถ้าไม่ทำให้กวนอยู่นั่นแล้วใช่ไหม ฮะ
สองมือที่ดูนุ่ม
กวนจะไม่ต้องทำงานเลย
อ่อนโยน
ต้องหลายปีไม่ได้ไม่ได้กินเลยใช่ไหม
สอง
อืมก็เลยกวนใช่ไหม
มือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น
เป็นไงถูกใจยังคราวนี้
สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ
ไม่งั้นกวนอยู่นั่นแล้วกวนเช้ากวนเย็น
คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป
ฮะ กวนจริง
แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง
ๆฟันจะหัก
กินแล้วเหรอ
แท้จริง
อร่อยกว่า
อร่อย
หัวใจนั้นแกร่ง
เพื่อนเนาะใช่ไหม
ยิ่งกว่าชา
ไอ้นู้นอร่อยกว่า
ย
ตอนนู้นอะไร
<laughs> แล้วแต่คนชอบ
ขอเพียงให้เป็นได้
อ๋อหนูชอบแบบนั้นอ่ะ
ใช
ดัง่ ที่ตั้งใจ
แบบนี้กินแล้วปากพองหมดแม่
จะทุกข์ทนเดียวดาย ไม่มีความสำคัญ
อย่างนี้
บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพาให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์เปรียบเปรยพันนา ถึงชาย